คลิปนี้นะคะจะพามาทำภาพประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการ มาร์กนะคะอ่า ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คือมันง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอลบทุกอย่างออกไปหมดเลยนะคะ คือสมมุติว่าเรามีภาพมาภาพหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพวิวต่างๆนะคะ อ่า แล้วทีนี้นะคะ อ่า ให้พิมพ์ข้อความมาหนึ่งข้อความนะคะ อ่า อาจจะเป็นสถานที่หรือว่า สิ่งที่เราต้องการสื่อนะคะ นี่ก็จะเป็น nature นะคะ ถ้าเกิดพื้นของเราเป็นสีเข้มนะคะ เราก็ต้องใช้เลือกใช้ฟอนต์สีที่ ไบรท์ๆหน่อยนะคะ สีขาวอะไรอย่างนี้นะคะ มาที่ move นะคะ แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะคะ ก็ จะเป็นการจัดวางเทคให้อยู่ตรงกลางนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ เราจะเอาเขากวางเนี่ยนะคะ ให้มาอยู่ข้างบนนะคะ โดยการทำการ copy ภาพนี้นะคะ อ่า แล้วก็เอาเขาไปไว้ข้างบน แล้วเราจะสร้าง selection นะคะ สร้าง selection โดยมาที่ตัวนี้เลยนะคะ object selection ก็จะ วาดประมาณตรงนี้ค่ะ แค่ส่วนหัวของ ของตัวกวางนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปเก็บรายละเอียดนะคะ โดยการที่คลิกที่ select นะคะ ตรงนี้ อ่า ที่จริงมันก็โอเคนะ ไม่ต้องก็ได้ค่ะ กด สร้าง selection แล้วก็มาที่ตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ mark นะคะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเราแบบ เอ่อ ตรงนี้มันอาจจะแปลกๆนะคะ เราก็อาจจะมาปรับได้นะคะ ก็มาใช้คำสั่งที่ตัว refine edge นะคะ แล้วก็ ปรับนะคะ ว่า หรือว่าจะใช้บรัชนะคะ วาด ให้มัน ดูแบบ มีความ สมูทขึ้นมา โอเค สมมุติว่าประมาณนี้นะคะ โบโอเคละนะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เราก็จะได้เทคนะคะ ซึ่งเขาจะอยู่ด้านหลัง ของกวางก็จะเป็นดูแบบมี มีมิติใช่ไหมคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ก็หวังว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ในงานต่างๆนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ